สวัสดีครับผมแอดมินแบงค์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสิบอันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเดินทางเข้าสู่ อี พี ที่สามสิบสามกันนะครับวันนี้ขอนำเสนอเกจิสายเหนียวแห่งจังหวัดนครปฐมนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระวันนี้จะมีวัตถุมงคลอะไรบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลังนางกวักปีสองห้าสองศูนย์เนื้ออัปปาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญสร้างเขื่อนหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองห้าสองหนึ่งเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหัวเสือรุ่นแรกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองห้าสองสามมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมาติ่งเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองห้าสองห้าเนื้อทองแดงลมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหนุมานแบกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองห้าสองเจ็ดเนื้ออัปปาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นสร้างหอสวดมนต์ปีสองห้าสามสามเนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเสืองาแกะมหาอำนาจหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสองห้าสามห้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระฉลองอายุครบหกรอบปีสองห้าสามเจ็ดเนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ